สวัสดีครับนักเรียนทุกคนวันนี้มาสเตอร์จะมาสอนพวกเราในการใช้ Google Colab นะครับในการวิเคราะห์ข้อมูลแบบง่ายๆนะที่เป็นการวิเคราะห์เชิงพรรณนานะครับเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เมื่อเราเข้ามาใน Google Colab นะครับทุกคนเราจะสร้างเอกสารใหม่ขึ้นมานะครับ ทุกคนไปที่ไฟล์แล้วก็สมุดบันทึกใหม่นะครับหรือถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็จะเป็นคำว่า new notebook นั่นเองนะครับ พอเราได้โน้ตบุ๊กใหม่ขึ้นมาแล้ว สิ่งแรกที่เราควรทำก็คือการเปลี่ยนชื่อนะครับ เปลี่ยนชื่อ โน้ตบุ๊กของเรานะครับ ตรงนี้นะครับ ทุกคนลองตั้งชื่อโน้ตบุ๊กสมมุติอันนี้เป็นการวิเคราะห์เชิงพรรณนานะครับ วิเคราะห์ เชิงพรรณนานะครับ วิเคราะห์เชิงพรรณนาก็เป็นการวิเคราะห์ข้อมูลแบบให้เข้าใจภาพรวมของข้อมูลนะครับ ว่ามีอัตราส่วนมีจำนวนนะครับ ข้อมูลแต่ละอย่างเป็นอย่างไรบ้างนะครับมาสเตอร์จะทบทวนการใช้งาน Colab พวกเราก่อนนะครับ การใช้งาน Colab เมื่อเราเปิดขึ้นมานะครับ ครั้งแรกเราจะเห็นเคอร์เซอร์กระพริบอยู่ในช่องสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ ช่องสี่เหลี่ยมแบบนี้เราเรียกว่าเซลล์นะครับ เราสามารถเพิ่มจำนวนได้นะครับ นักเรียนไปที่คำว่า code นะครับ ตรงนี้ที่เป็นเครื่องหมายบวกนะครับสองอันนี้นะครับ หรืออาจจะไปที่เอาเมาส์ไปจ่อที่ใต้เส้นของเซลล์นะครับ นักเรียนจะเจอขึ้นมา 2 อันเหมือนกันกับด้านบนตรงนี้นะครับ ถ้านักเรียนคลิกบวกตรงที่คำว่า code นะครับ คลิกบวกตรงที่คำว่า code นักเรียนก็จะได้เซลล์ใหม่เพิ่มขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งเซลล์ที่เป็น code ก็จะสามารถเขียนคำสั่งภาษา Python เข้าไปได้นะครับ อย่างเช่นแบบนี้คือการเขียนคำสั่งภาษา Python นะครับ การรันนะครับ การรันคำสั่งก็กดปุ่ม play ซ้ายมือตรงนี้นะครับ ปุ่มเหมือนปุ่ม play นะครับ กดรันนะครับ รันเสร็จนะครับ นี่คือการเขียนคำสั่งภาษา Python นะครับ อีกเซลล์หนึ่งก็สามารถเขียนได้เช่นกันนะครับ ก็ผลก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เซลล์ที่ไม่ใช้แล้วนะครับ สามารถลบได้นะครับ โดยคลิกที่ ปุ่ม ถังขยะนะครับ นักเรียนเลือกเซลล์ที่จะลบนะครับ ก็จะมีไอคอนเพิ่มขึ้นมานะครับ ถ้ามาสเตอร์จะลบเซลล์นี้ก็คลิกที่ถังขยะ เซลล์นี้ก็จะหายไปนะครับ โอเคนะครับ นี่คือเซลล์เป็นแบบ code ส่วนอีกประเภทหนึ่งนะครับ เซลล์ที่เป็นข้อความนะครับ คือเครื่องหมายบวกแล้วข้อความ หรือเอาเมาส์ไปจ่อด้านใต้แล้วคลิกข้อความตรงนี้ นักเรียนก็จะได้เซลล์ที่เป็นข้อความซึ่งไม่เป็น code นะครับ เราเอาไว้สำหรับพิมพ์ข้อความที่เราสามารถมาเข้าใจได้นะครับ ว่าแต่ละส่วนคืออะไรนะครับ เป็นส่วนที่อธิบายโน้ตบุ๊กของเรานั่นเอง เขียนไว้ให้รู้ว่าโน้ตบุ๊กนี้เราไว้ทำอะไรนะครับ เขียนเสร็จนักเรียนเอาเมาส์ไปคลิกที่เซลล์อื่นได้เลยนะครับ เขียนเสร็จเอาเมาส์ไปคลิกที่เซลล์อื่น เซลล์นี้ก็จะกลายเป็นข้อความปกตินะครับ เซลล์ที่เขียนไว้แล้ว สมมุติว่ามันลำดับอยู่ผิด เราอยากให้เซลล์นี้ขึ้นไปอยู่ด้านบนนะครับ นักเรียนก็สามารถคลิกที่ไอคอนที่เป็นรูปลูกศรขึ้นลงตรงนี้ได้นะครับ เพื่อย้ายเซลล์ขึ้นไปนะครับ เซลล์นี้ก็จะอยู่ด้านบนไหมครับ เห็นไหมครับว่าเซลล์ที่เป็นข้อความก็มีประโยชน์สำหรับการ จัดการข้อความนั่นเองให้เรารู้ว่าแต่ละเซลล์คืออะไรนะครับคราวนี้เรามาเริ่มการวิเคราะห์ข้อมูลเลยนะครับ มาสเตอร์คลิกตรง ปุ่ม output ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นการลบ output ออกไปก่อนนะครับ แบบนี้ โอเคนะครับ ดูกันว่าการวิเคราะห์เชิงพรรณนานะครับ เริ่มอย่างไรนะครับ อย่างแรกนะครับ เราก็จะนำเข้า library ที่สำคัญในการวิเคราะห์นะครับ library ตัวแรกที่จะต้องใช้กันนะครับ ก็คือ library ที่ชื่อว่า pandas นะครับ pandas นะครับ pandas แล้วมาสเตอร์ก็จะตั้งชื่อ library pandas ชื่อย่อๆว่า pd นะครับ ให้จำง่ายๆ แล้วก็เรียกใช้ง่ายๆนะครับ as pd หมายถึง library pandas นะครับ แต่ตั้งชื่อย่อว่า pd นะครับ ส่วน library อีกตัวหนึ่งเราจะใช้ library ชื่อว่า scipy นะครับ แล้วจะ import เฉพาะ นะครับคำสั่งที่เกี่ยวกับ stat stat ก็คือสถิตินั่นเองนะครับ จะ import เฉพาะคำสั่งที่เกี่ยวกับการหาสถิติของข้อมูลนะครับ มาสเตอร์ก็จะกด run เลยนะครับ import มาสเตอร์เขียนผิดขอโทษ port นะครับ ต่อไปเราจะนำเข้าไฟล์ที่จะมาวิเคราะห์นะครับ ซึ่งไฟล์ที่จะนำมาวิเคราะห์วันนี้เป็นการเก็บข้อมูลนะครับจากคน 24 คนนะครับ เป็นการเก็บข้อมูลอายุ แล้วก็จำนวน ชั่วโมงในการเล่นเกมนะจากภาพเราก็จะเห็นว่าในตารางนะครับมีคอลัมน์ที่เป็นอายุนะครับ แล้วก็คอลัมน์ที่เป็นจำนวนชั่วโมงในการเล่นเกมนะครับ ซึ่งมาสเตอร์ได้เซฟไฟล์นี้ออกมาเป็น CSV แล้วนะครับเราสามารถเรียกเข้ามาทำงานใน Google Colab นะครับ มี 2 วิธีที่เคยทำให้ดูก็คือการเอาไฟล์โยนเข้ามาใน Colab โดยตรง หรือนะครับถ้าเรารู้ว่าไฟล์เราอยู่บนเซิร์ฟเวอร์หรือบนอินเทอร์เน็ตแล้ว เราก็สามารถเรียกผ่านลิงก์ได้เลยนะครับ สมมุติมาสเตอร์ สร้างตัวแปรว่าลิงก์นะครับ แล้วก็เรียกผ่านเลยนะครับ นี่คือไฟล์ที่มาสเตอร์เก็บไว้นะครับ เก็บไว้ที่นี่เลย ไฟล์ data1.csv มาสเตอร์เก็บไว้ที่เซิร์ฟเวอร์ตัวนี้แล้วนะครับ เราสามารถเรียกออกมาใช้ได้เลยนะครับ การเรียกออกมาใช้นะครับ เราจะสร้างตัวแปรตัวหนึ่งเพื่อให้เก็บข้อมูลทั้งหมดนะครับ สมมติมาสเตอร์สร้างตัวแปรว่า data นะครับ เท่ากับแล้วก็เรียก library pd นะครับยังจำได้นะครับว่า pd ก็คือ library pandas ตรงนี้นั่นเองที่ตั้งชื่อย่อว่า pd ใช้ library pandas นะครับ ด้วยคำสั่ง read underscore csv ก็คือการเรียกนะครับคำสั่งอ่านไฟล์ csv นั่นเอง โดยอ่านจากไฟล์ที่อยู่ในลิงก์นะครับ ซึ่งลิงก์ก็คือ ลิงก์นี้นะครับกด run นะครับ run เสร็จไม่มี error นะครับ ต่อไปเราอยากเห็นว่า หน้าตาของไฟล์ Data ของเราที่โหลดมานะครับ เป็นอย่างไรบ้างนะครับ เราเพิ่ม code ไปหนึ่งอันนะครับ เพิ่ม code ไป แล้วก็ลองใช้ data dot info นะครับ ก็คือ information ของ data ก้อนนี้นะครับ มาดูกัน กด run นะครับ เราจะพบว่าข้อมูลที่มีอยู่นะครับ มีทั้งหมด 24 entry คือ 24 แถวนะครับ แล้วก็ 3 คอลัมน์ นะครับ มีแถวอะไรบ้าง แถว num แถว no นะครับ แถว age แล้วก็แถว hr นะครับ แถว no ก็คือลำดับนะครับ แถวนี้ก็คืออายุ นะครับ เก็บอายุของคนที่ตอบแบบสอบถามนะครับ แล้วก็อันนี้ hr ก็คือจำนวนชั่วโมงในการเล่นเกมนะครับ ซึ่งทุกแถวมีข้อมูลเท่ากันหมดคือ 24 นะครับ 24 แถวนะครับ ไม่มีข้อมูลว่างโอเคนะครับ ต่อไปเรามาดูว่าเราจะวิเคราะห์ข้อมูลทางสถิติอะไรกันบ้างนะครับมาสเตอร์จะเพิ่มเซลล์แบบข้อความบ้างนะครับ เพื่อเอาไว้โน้ตให้มาสเตอร์รู้ว่าสถิติเบื้องต้นที่เราจะทำกันมีอะไรบ้างนะครับ 1 มาสเตอร์จะหา ค่าเฉลี่ย นะครับ
2 ค่าสูงสุดต่ำสุด แล้วก็ 3 จะหาค่ามัธยฐาน มัธย ฐานนะครับ และค่าฐานนิยม ค่ามัธยฐานก็คือค่ากลางนั่นเองนะครับ ค่ากลางของข้อมูลนะครับ แล้วค่าฐานนิยมก็คือค่าที่มีการซ้ำมากกันที่สุดนะครับ ว่าคนทั่วไปซ้ำกันมากที่สุดก็คืออายุเท่าไหร่ แล้วก็ซ้ำกันมากที่สุดคือเล่นกี่ชั่วโมงนะครับ ต่อไปมาสเตอร์จะหาความสัมพันธ์นะครับ หาความสัมพันธ์ของข้อมูลนะครับ ก็จะเป็น คล้ายๆกับ
ที่เราทำแบบสอบถามของเรานะครับ สุดท้ายเราต้องหาความสัมพันธ์ของตัวแปรของข้อมูลต่างๆ ว่าสัมพันธ์กันอย่างไร เพราะโจทย์ในแบบสอบถามนี้มาสเตอร์ต้องการหาความสัมพันธ์ว่า อายุของคนนะครับสัมพันธ์กับ จำนวนชั่วโมงในการเล่นเกมหรือไม่อย่างไรนะครับนี่คือโจทย์นะครับเอาเมาส์ไปคลิกตรงอื่นได้นะครับ คลิกตรงอื่นเราก็จะได้ข้อความขึ้นมาว่าให้เรารู้นะครับ ก่อนไปหาค่าต่างๆ เรามาดูก่อนลักษณะข้อมูลที่เก็บไว้ในไฟล์ของเรามีหน้าตาลักษณะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เราจะใช้คำสั่ง data head นะครับ head คือส่วนหัวนะครับ เราอยากเห็นว่าข้อมูลส่วนหัวมีแถวเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เราก็จะใช้คำสั่ง data.head ลองกด run นะครับ เราก็จะเห็นลักษณะของข้อมูลที่มีอยู่ 5 แถวนะครับ เราสามารถดูจำนวนแถวกี่แถวก็ได้นะครับ เราใส่ตัวเลขมาในวงเล็บนี้ สมมติอยากดู 3 แถว ก็แบบนี้นะครับ ก็จะเห็นแค่ 3 แถว อยากเห็น 10 แถว นี่คือ 10 แถวนะครับ dot head คือดูแถวแรกๆนะครับจำนวน 10 แถว ถ้าอยากดูแถวท้ายๆนะครับ เราจะใช้คำสั่ง tail ที่แปลว่าหางนะครับ tail อยากดู 2 แถวสุดท้ายอย่างนี้นะครับ ก็จะเห็นข้อมูล 2 แถวสุดท้ายนะครับ นี่คือตัวอย่างข้อมูลอย่างเช่นข้อมูล 2 แถวสุดท้าย คนนี้นะครับ คนที่ 24 มีอายุ 21 นะครับ แล้วก็เล่นเกม 4 ชั่วโมง ต่อไปนะครับ เราจะหาสถิติของข้อมูลกันนะครับ สถิติตัวแรกนะครับที่เราจะ ดูกันนะครับ ก็คือค่าเฉลี่ยนะครับ ค่าเฉลี่ยค่าสูงสุดและค่าต่ำสุด เพิ่ม code ขึ้นมานะครับ เราจะใช้คำสั่ง data นะครับ อย่าลืมว่า data ก็คือก้อนของข้อมูลที่เราดาวน์โหลดมาจากลิงก์นั่นเองนะครับ data dot describe ตัวแรกนี้นะครับ describe นะครับ แล้วก็ปิดวงเล็บซะ พอรันนะครับ นักเรียนจะเห็นว่าข้อมูลที่มีมาให้นะครับ ค่อนข้างครบเลยนะครับหนึ่งคือเราจะได้ค่าเฉลี่ยของอายุ แล้วก็ค่าเฉลี่ยของจำนวนชั่วโมงเรียบร้อยนะครับ บรรทัดนี้นะครับ ก็คือตอบได้เลยว่าค่าเฉลี่ยของอายุ นะครับ แล้วค่าเฉลี่ยของจำนวนชั่วโมงในการเล่นนะครับ ค่าเฉลี่ยของอายุคือ 18.12 นะครับ แล้วค่าเฉลี่ยของจำนวนชั่วโมงก็คือ 3.958 นะครับ ค่าสูงสุด คือ max นะค่าต่ำสุดคือ min นะครับค่าต่ำสุดนะครับ อายุ ค่าต่ำสุดอายุ 5 ขวบนะครับแล้วก็เล่นเกมต่ำสุด 1 ชั่วโมงนะครับสูงสุดนะครับอายุ 45 นะครับแล้วก็เล่นเกมสูงสุด 6 ชั่วโมงนะครับนี่คือคำตอบของข้อ 1 และข้อ 2 ได้ค่าเฉลี่ยค่าสูงสุดและต่ำสุดนะครับต่อไปเราจะหาค่ามัธยฐานนะครับและค่าฐานนิยมนะครับไปดูกันนะครับค่ามัธยฐานเพิ่มเซลล์เหมือนเดิมครับ เพิ่มเซลล์1เซลล์มาสเตอร์เพิ่มข้อความนิดนึงนะครับจะได้รู้ว่าต่อไปเราจะหา ค่ามัธยฐาน ค่ามัธยฐานนะครับภาษาอังกฤษใช้คำว่า median นะครับ เราจะใช้คำสั่งง่ายๆนะครับมาสเตอร์สร้างตัวแปรตัวหนึ่งชื่อว่า md แล้วกันนะครับ md ก็เท่ากับ data นะครับ data ของเรานะครับ data ของเรา เราอยากได้ median ของอายุก่อนนะครับก็ใส่ คำว่า age นะครับเป็นชื่อตัวแปร เป็นชื่อคอลัมน์อันนี้นะครับใส่เข้าไปก่อนนะครับอายุนะครับ dot median แบบนี้นะครับแล้วก็วงเล็บเปิดปิดแบบนี้ แล้วก็ลอง print ค่า median ของอายุออกมานะครับ ก็ได้ค่า median ของอายุแล้วนะครับมีค่าเท่ากับ 14นะครับอยากรู้ median ของ จำนวนชั่วโมงในการเล่นด้วยนะครับก็สร้างขึ้นมาอีก1เซลล์นะครับ copy คำสั่งนี้มาใช้ได้เลยนะครับเหมือนกัน ก็แค่เปลี่ยนข้อมูลข้างในเป็นอะไรครับ HR ก็คือคอลัมน์อายุนั่นเองนะครับลองปริ้นออกมา ก็จะได้ median ของ HR ก็คือ 4 นั่นเองนะครับต่อไปเราจะหา ฐานนิยมนะครับหาฐานนิยม ฐานนิยม ฐานนิยมภาษาอังกฤษใช้คำว่า mode นะครับ mode การหาฐานนิยมนะครับจะต่างจาก median นิดนึงนะครับเราต้องใช้ฟังก์ชันที่ import เข้ามานะครับจาก library SciPy นะครับที่แพ็กเกจชื่อว่า stat นะครับเราจะสร้างตัวแปรสมมุติมาสเตอร์สร้างตัวแปรชื่อว่า mode นะครับเท่ากับ stat นะครับ dot mode นะครับ mode ของอะไรนะครับก็เปิดวงเล็บนะครับเปิดวงเล็บแบบนี้นะครับแล้วข้างในเราก็ให้หาโหมดของ Data ในคอลัมน์ ใส่สี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับคอลัมน์อายุ แล้วก็ลอง print mode ออกมาดูครับเราก็จะได้ค่าฐานนิยมของอายุนะครับฐานนิยมคือข้อมูลที่ซ้ำกันมากนะครับเราก็จะได้ว่าข้อมูลของเรามีคนอายุเท่าไหร่มากที่สุดนะครับคำตอบนะครับก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับโหมดนะครับ result คือ 6 ตรงนี้ให้เราดูตรงนี้นะครับดูตรงนี้นะครับก็แสดงว่าข้อมูลที่เราเก็บมานะครับมีคนอายุซ้ำกันมากที่สุดก็คือ 6 ปีนะครับ เราอยากได้โหมดของจำนวนชั่วโมงอีกนะครับเราก็ copy มาเลยแล้วก็เปลี่ยนข้างในเป็น HR นะครับลองพิมพ์โหมดนะครับเราก็จะได้ จำนวนชั่วโมงที่ซ้ำกันมากที่สุดคือ 5 ชั่วโมงนะครับนี่คือโหมดนะครับตอนนี้เราได้ข้อมูล ที่เป็นค่าเฉลี่ยนะครับค่าต่ำสุดสูงสุดค่ามัธยฐานและฐานนิยมแล้วเหลืออีกอันหนึงก็คือความสัมพันธ์นะครับมาสเตอร์คิดว่าพวกเราน่าจะจำได้ว่าคำสั่งที่หาความสัมพันธ์ระหว่างข้อมูลหรือว่าระหว่างตัวแปรคือคำสั่งอะไรนะครับลองนึกดูนะครับ คำสั่งที่หาความสัมพันธ์ของตัวแปรนะครับ คือคำสั่ง corr หรือ corr นะครับ หลายคนน่าจะจำได้นะครับ เราก็เอา data ของเรานะครับ .corr นะครับ แล้วเราก็จะเห็นความสัมพันธ์ของตัวแปร ตอนนี้เราอยากได้ข้อมูลว่าอายุกับจำนวนชั่วโมงสัมพันธ์กันไหมนะครับ เราก็จะลากเส้น HR นะครับกับอายุนะครับ แล้วก็เจอตัวเลขนี้ 0.76 แสดงว่าความสัมพันธ์เป็นไงครับ มากเลยนะครับมาสเตอร์ขอเขียนอธิบายตรงนี้นะครับ อายุและจำนวนชั่วโมงในการเล่นเกมมีความสัมพันธ์กันมาก สัมพันธ์กันแบบไหนนะครับ ตัวเลขมีการติดลบด้วย ติดลบคือสัมพันธ์แบบไหนครับ ผกผันนะครับ ตอบได้เลยนะครับ มีความสัมพันธ์กันมากนะครับ มีความสัมพันธ์กันมาก คือคนอายุมากขึ้นจำนวนชั่วโมงในการเล่นเกมก็น้อยลง เป็นความสัมพันธ์แบบแปรผกผัน สุดท้ายนะครับ ถ้าเราอยากเห็นว่าข้อมูลมันสัมพันธ์กันจริงหรือเปล่านะครับ มีลักษณะข้อมูลที่มีการกระจายแบบไหนนะครับ เราจะใช้คำสั่งเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ คือเราจะเรียกใช้ library สำหรับการทำกราฟนะครับ library นั้นก็คือ matplotlib นะครับ แล้วเราก็เลือกอันสุดท้ายเลยนะครับ matplotlib.pyplot as plt นักเรียนเลือกอันนี้เลยนะครับ matplotlib.pyplot ก็คือการทำกราฟนั่นเองนะครับ แล้วมาสเตอร์จะใช้คำสั่ง plt.scatter scatter นะครับ scatter คือการทำแผนภาพการกระจายนั่นเอง scatter ระหว่างนะครับข้อมูลที่เป็นอายุกับ HR ว่ามีความสัมพันธ์กันอย่างไรนะครับมาสเตอร์ก็จะใช้ data อายุนะครับ แล้วก็ data HR นะครับมาทำ scatter สังเกตนะครับ scatter มี 2 ค่า อายุแล้วก็ HR นะครับลองรันดูนะครับ เราก็จะได้แผนภาพการกระจายของข้อมูลนะครับ มีลักษณะแบบนี้ ถ้าเราลองลากเส้นผ่านตรงกลางของข้อมูลนะครับ เราก็น่าจะได้เส้นที่มีแนวโน้มที่ลดลงนะครับ ก็เป็นลักษณะความสัมพันธ์เชิงลบก็คือข้อมูลแกน x มากขึ้น แต่ข้อมูลแกน y เป็นไงครับ ก็ลดลงนะครับ ก็ตรงกับตัวเลขที่เราวิเคราะห์กันตรงนี้นะครับ ก็คือคนที่มีอายุมากขึ้น ก็มีแนวโน้มที่การเล่นเกมจำนวนชั่วโมงก็ลดลงนะครับ อันนี้คือตัวอย่างการวิเคราะห์เชิงพรรณนานะครับด้วยColab นะครับ วันนี้เอาไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีนะครับ